เป็นสวนที่สวยมาก ถือว่าติดอันดับหนึ่งในสิบของโลกเลยนะครับ
ความแปลกความใหม่เนี่ย คือสิ่งที่คนยุคใหม่เนี่ยเขาต้องการ มันจะเรียกว่ามาจากหนังก็ได้นะ เราคือโชว์รูม ของต้นไม้
ทำไมคุณโต้งถึงมีแนวความคิดว่าต้องเอาไดโนเสาร์เนี่ยมาอยู่ในสวนตัวเองอะครับ
ฝันว่าสปีลเบิร์ก ที่สร้าง Jurassic Park วันหนึ่งต้องมาเที่ยวสวนผม
ครับ
แล้วไดโนเสาร์ผมเนี่ยไปสร้างเป็นหนัง
สำหรับวันนี้ก็ถือว่าเป็นเกียรติกับผมอย่างยิ่งเลยครับ ที่จะมีโอกาสได้พูดคุยกับเจ้าของสวนนงนุชครับ ก็คือคุณโต้งคุณกำพลตันสัจจาครับ สวัสดีครับคุณโต้งครับ
สวัสดีครับ
ครับผม นี่เป็นครั้งที่สองในชีวิตนะครับ ที่ผมมีโอกาสได้มาที่สวนนงนุชนะครับ ครั้งแรกก็น่าจะ
ครับ
สามสิบ ปีที่แล้ว ผมว่าตอนนี้มันอะไรมันเปลี่ยนไปเยอะเลยนะครับ
<laughs> ครับ
ก็จริงๆอยากให้คุณโต้งเล่าถึงความเป็นมาแบบกว่าจะเป็นวันนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ
จริงๆสวนเนี่ยเกิดขึ้นเพราะคุณแม่ผม
ครับ
สวนนงนุชเนี่ยก็คือชื่อของคุณแม่ผม
ครับ
ท่านไปเที่ยวต่างประเทศมาสิงคโปร์กับ ที่อินโดนีเซียสวนพุทธศาสตร์โบกอ กับสิงคโปร์ Botanical Garden
ครับ
ท่านกลับมาเมืองไทยเมื่อประมาณสี่สิบปีที่แล้วเนี่ย ท่านบอกเราน่าจะมีสวนสวยบ้าง เพราะท่านก็เห็นความสำคัญของสวนที่ว่าให้ความรู้แก่ คนให้ความสวยงามแก่ผู้ที่มาชื่นชม
ครับ
ผมก็เรียนท่านบอกผมไปพบผมเป็นพ่อค้านะ หน้าที่นี้ไม่ใช่ของเรานะมันเป็นของรัฐบาล
ฮะ
หรือองค์กรที่มีเงิน เหลือใช้ พวกฟาวเดชั่นต่างๆที่เมืองนอกเขาเป็นอย่างนี้แต่งั้น
ครับ
ถ้าบอกไม่เป็นไรเราอยู่ใกล้พัทยา เดี๋ยวเราต่างชาติมาเที่ยวแล้วกัน
ครับ
ก็เอารายได้จากเขานี่ละ มาสร้างสวนสวยให้แก่ประเทศไทยของเราอะครับ
ครับ
ก็เลยมีเกิดสวนนงนุชนี้ขึ้นมา
นี่ถ้าย้อนหลังไปนี่กี่ปีครับ
ก็ประมาณสี่สิบกว่าปีแล้ว
สี่สิบกว่าปี
ครับผมมาทำที่นี่ได้สามสิบ สามสิบหก สามสิบเจ็ดปีแล้วไหม
โอ้
นะครับเพราะว่า
ครับผม
ห้าปีหลังจากนั้นเนี่ยคุณแม่ให้ผมมา แต่ตอนที่ท่านเริ่มเนี่ยผมไม่มาเลย
ครับ
เพราะว่าหนึ่งผมไม่รู้เรื่องสวน สองผม เป็นพ่อค้า ผมดีดตัวเลขแล้วมันมันไม่คุ้มกันหรอกนะครับ
ใช่ไหมฮะ
แต่ท่านก็เอาเงินที่ท่านสะสมไว้ ก็สร้างสวนนงนุชอันนี้ ที่จริงสวนนงนุชเนี่ยก็เป็นสวน ผลไม้เก่าเก่าแก่ก่อน
ครับ
ตอนนั้นมีอยู่พันสามร้อยไร่ เป็นสวนมะม่วง และสวนมะพร้าว
ครับผม
จะเห็นว่าถนนที่เราตัดในสวนเนี่ยจะเป็น Street and Avenue หมด คือท่านตัดแล้วหลบต้นไม้ผลของท่านเนี่ย
อ๋อเป็นอย่างนั้น
ตามหลักสวนมันต้องโค้งสวยๆ
ก็เลยก็จะโค้งไปเรื่อยเลยใช่ไหมตาม
ครับโค้งไปเรื่อยที่นี่โค้งไม่ได้อะเพราะเดี๋ยวโดนต้นไม้ท่าน
ฮะ อ๋อ
นี่เป็นที่มาที่ไปของสวน
ครับ
ครับแล้ว ห้าปีให้หลังเนี่ยท่านไม่มีใครมาช่วยท่าน ท่านเลยเลือกผมที่เข้ามาทำสวนนงนุชเราเนี่ยแหละครับ
ครับ
โดยที่ไม่รู้เรื่องเลยสักนิดหนึ่ง
ตอนนั้นถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ย คุณโต้งเคยอยู่ในวงการของเรื่องภาพยนตร์ใช่ไหมครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้สร้างผู้ผลิตเจ้าของ ธุรกิจภาพยนตร์ใช่ไหมครับ
ครับ ตอนนั้นเราสามคนพี่น้องอะทำเรื่องหนังกันทั้งนั้น
ครับ
ทั้งซื้อมาจำหน่าย ทั้ง สร้างเอง ทั้งฉายหนังเอง ติดต่อหนังต่างประเทศมาฉาย ติดต่อบริษัทหนังมาฉาย อันนี้เราทำหมดทุกอย่าง
ครับ
แต่ว่าคุณแม่บอกสามคนทำอยู่ที่เดียวกันไม่เอาคนหนึ่งมาช่วยแล้วกัน ท่านเลยเลือกผมมาที่นี่ครับ ผมก็ต้องเรียนรู้ให้ เร็วที่สุด แต่แรกๆเนี่ย เราไม่ค่อยมีตังค์นัก เราค่อยเป็นค่อยไป
ครับ
เรียกว่าช้ามากในการ develop สวนนงนุชคุณบอกมา สามสิบ ปีที่แล้ว
ใช่ครับ
คุณจะสังเกตว่าหลังจากนั้นปีต่อปีเนี่ยสวนนงนุชเปลี่ยนไปไม่มาก
ฮะ
เพราะเราไม่มีเงินที่จะมา สร้างให้มัน ใหญ่โตขึ้น หรือว่าให้มันทันสมัยขึ้น
ครับ
หรือให้มันดีขึ้น
ครับ
แต่เพราะว่าเราค่อยๆเป็นค่อยไปอ่ะ ทำไปทีละนิดทีละนิดเนี่ย เรามาบูมเนี่ยสิบปีให้หลังนี้เท่านั้นเอง
อ๋อ ครับครับ
ที่ผมเองเนี่ยมีกำลังวังชาหน่อย
ครับ
และได้เรียนรู้หลายต่อหลายอย่าง ก็เริ่มพัฒนาสวนนงนุชนี้ขึ้นไป
ครับ
ผมโชคดีเพราะผมเป็นผู้ทำ
ครับ
ไม่ใช่ผู้คิด หรือผู้ออกแบบ ซึ่งไม่เข้าใจเรื่องการทำ
ครับ
ผู้ทำเนี่ยจะเข้าใจเลยว่าปัญหาต่างๆนี้คืออะไร แต่นั้นสวนนงนุชนี่ develop จากมุมมองของคนที่ทำ
ครับ
ไม่ใช่จากมุมมองของนักออกแบบที่ ได้เรียนมาจากเมืองนอก หรือได้มีความเชี่ยวชาญในการออกแบบ
ครับ
แต่ไม่เคยได้ทำ
ครับ
ลงมาถึงการดูแลรักษาหรือว่าพันไม้เป็นอะไรบ้าง
ครับ
เราจะเข้าใจนี้มากกว่าเขาอะครับ มันจะเรียกว่ามาจากหนังก็ได้นะ
ใช่ครับ
ผมสร้างหนังเนี่ย ผมก็มองจาก มุมของคนดู มุมของยุคสมัย ผมก็เรียนรู้จากการดูหนังฝรั่งจากผู้กำกับต่างๆที่เขาพัฒนาการทำหนังมาเรื่อยๆอย่างเช่นสแตนลีย์คูบริกเนี่ยสอนผมว่า ทุกมุมมองของเฟรมของหนังของเขาเนี่ย
ครับ
ตัดออกมาเป็นรูปภาพได้ ผมก็พยายามเรียนรู้ว่าสวนของผมเมื่อทำขึ้นมาแล้วเนี่ย คุณหมุนไปตรงไหนหยุดเนี่ยเป็นเฟรมภาพทั้งนั้น
ใช่ครับ
สิ่งเหล่านี้จะเกิดขึ้นได้ถ้าเผื่อเราเดินดูสวนของเรารอบด้าน และ ดูว่า มันลงตัวไหมมุมนี้ขาดเราก็เติมเพื่อให้มันสมบูรณ์
ครับ
แต่อย่าลืมคุณเติมตรงนี้ตรงโน้นก็ มันก็เกิดว่าไม่สมบูรณ์อีก
ครับ
อันนี้เราค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ไป
ครับ
นั่นคือสิ่งที่ผมได้เปรียบคนอื่นเขา และผมเองเพราะผมไม่ได้เรียน หลักของการ ออกแบบสวน ผมเลยคิดถึงสวนตามแบบที่เขาทำอยู่ จนวันหนึ่งเนี่ยผมเห็นหนังสือเล่มหนึ่งมี formation ที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
ครับ
และหน้าปกบอกว่าเป็นสวนสำหรับศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ด ผมเข้าใจทันทีเลยว่าทำไมผมจึงต้องทำสวน ให้เหมือนกับสวนที่เขาเรียนกัน หรือสวนที่ทุกคนก็ทำกัน
ครับ
ทำไมเราไม่ทำสวนที่ไม่เหมือนชาวบ้านกันล่ะ
ครับ
ความแปลกความใหม่เนี่ย คือสิ่งที่คนยุคใหม่เนี่ยเขาต้องการ ไม่ใช่ว่าผมเรียนจากหนังสือสี่สิบปีที่แล้ว
ครับ
สอนโดยอาจารย์สี่สิบปีที่แล้ว
อืม
และเอาอันนั้นมา apply กับปัจจุบันซึ่งคนปัจจุบันไม่ใช่แล้ว
ครับ
สวนนงนุชถึงจะเห็นว่ามีการเปลี่ยนแปลงตลอด
นี่แสดงว่าในตลอดระยะเวลาเกือบสี่สิบ
ครับ
กว่าปีเนี่ยคุณโต้งเป็นคนดูแลทุกอย่างด้วยตัวเองหมดไหมครับ ไม่ว่าจากการเรื่องเลือกต้นไม้ในการตกแต่งสวนเนี่ยครับ
ทุกต้นที่เราปลูกเนี่ย
ครับ
ผมต้องชี้ตำแหน่ง
ครับ
ครับว่ามันควรจะอยู่ตรงไหน และการพัฒนาสวนเนี่ยเป็นไปตามยุคสมัย
ครับ
ครับผมใช้คำนี้เพราะว่าอย่างเรื่องเวลาเมื่อประมาณสองปีที่แล้วเนี่ย หลังจากที่เราหากินกับต่างชาติ
ครับ
เป็นรายได้หลักของสวนนงนุชแล้วเนี่ย ผมก็เริ่มคิดถึง คนไทย เริ่มคิดถึงหน้าที่ของเราว่าจะสวนเราเนี่ยต้องทำยังไง
ครับ
ผมก็เลยเลยเริ่มพัฒนาสวนเพื่อสำหรับคนไทย
ครับ
คนไทยเนี่ยเป็นคนที่เอาใจยากที่สุด นะครับคือทุกคนเนี่ย ไม่เหมือนกัน แต่ตอนนี้เราทำหน้าที่ของการเป็นสวนพุทธศาสตร์ และสวนสัตว์
ครับ
ได้เรียบร้อยแล้ว หน้าที่ของสวนสัตว์และสวนพุทธศาสตร์เนี่ยก็คืออบรมเยาวชนรุ่นใหม่เด็กๆเนี่ย ให้รักธรรมชาติรักสัตว์ ผมก็เลยเปลี่ยนสวนนงนุชทั้งหมด ในช่วงก่อนโควิดก็เริ่มเปลี่ยนแล้วเพื่อ ไทยเที่ยวไทย
ครับ
จะสังเกตว่าตอนนั้นผมมีโฆษณาให้คนไทยเข้าฟรี
อ่า ใช่ครับ
ทีละจังหวัดทีละหลายจังหวัด รอบประเทศเสร็จเริ่มใหม่อีกทีนึง เพื่อให้คนอย่างคุณบอกสามสิบปีเห็นแล้วทำไมต้องมา
ใช่ครับ
พอมาใหม่บอกโอ้โหมันเปลี่ยนเยอะเหลือเกิน
โอ้ ครับ
เราต้องการ สวน สำหรับคนสมัยใหม่ คอนเซปต์เราเดี๋ยวนี้เนี่ย ไม่เหมือนที่ไหนในโลกเลยผมใช้คำว่า
ฮะ
Pocket Park in the Park
ครับ
Pocket Park คือสวนเล็กๆอยู่ในสวนใหญ่ๆหรือบ้านเล็กในป่าใหญ่นี่แหละ
ครับ
คือคนเข้ามาเนี่ยโดยมากจะ คนทั่วไปเนี่ยหนึ่งจะกลัวฝน
ครับ
สองจะกลัวแดดสองจะกลัวเดิน สามอยากเห็นอะไรเร็วๆแล้วก็กลับบ้าน
ครับ
ผมย้ายทุกอย่างไปอยู่ข้างหน้าสวนนงนุช สร้างเอนทรานซ์ใหม่เหมือนสุวรรณภูมิ
ครับ
คุณขับรถมาฝนตกอย่างเนี่ยที่เราเห็นเนี่ย พ่อแม่ก็ พ่อก็จอดรถให้แม่กับลูก
ครับ
ปู่ย่าตายายลงก็ได้ ขับรถไปจอดถือร่มอันเดียวมา เข้าไปดูสวนข้างในสวนเนี่ยมีราคาหมดเลย สวนกระบองเพชรหนึ่งโชว์รูมรถหนึ่งสวนลอยฟ้าซึ่งใหม่ที่สุดในโลก ก็อยู่ตรงนั้นสวน
ครับ เหมือนสนามบินเลยครับผมว่า
สวนผีเสื้อก็อยู่ข้างหน้า
ใช่ครับ
ดูการแสดงแสดงวัฒนธรรมไทยลำอยู่ข้างหน้าหมด
ครับ
ทานข้าวก็อยู่ข้างหน้า นี่คือ Pocket Park
ครับ
In the Park ก็คือขึ้นรถชมวิว นั่งรถชม park ที่คุณแม่ผมได้สร้างเอาไว้
ครับ
ซึ่งต้องเดินเหมือนสมัยโบราณเนี่ยเขาชอบเดินกัน เดี๋ยวนี้ไม่ชอบเดินแล้ว จอดลงแต่แต่ละจุดเราเราให้จอดสองจุด แล้วก็เริ่มเข้ามาในเนอร์เซอรี่อย่างที่เห็นเนี่ยนี่คือเนอร์เซอรี่กระบองเพชร
ครับ
ไม่มีใครก็ทำอย่างนี้ในโลก แต่เนอร์เซอรี่ที่เราให้เขาชมต่างๆเนี่ยดียิ่งกว่าสวนสวยอีก
อืม
คล้ายๆผมใช้คำว่าสวนแปลก หรือสวนของความรู้ที่คุณไม่เคยรู้เลยว่า โอ้โหกระบองเพชรมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
ครับ
โหมันสวยงามจังเลย
ครับ
อยากซื้อไปปลูกในบ้าน เราคือโชว์รูม ของต้นไม้
ครับ
เราสอนเด็กอย่างเดียวไม่พอต้องสอนให้คุณรัก ต้นไม้คุณเห็นต้นไม้ต้นนี้เอ๊ะนี่ต้นอะไร เดี๋ยวไปหาซื้อแล้วไปไว้ในบ้าน
ครับ
ผมบอกอันนี้อยู่ในบ้านได้เอาสามอันใส่กระถางวางอยู่ในห้องทำงาน ใช้สักสี่ห้าเดือนมันเสริมก็ทิ้งซื้อใหม่ไป เรากำลังสอนให้เขารู้จักธรรมชาติเอาไปใช้ประโยชน์ นี่คือสิ่งที่เราพยายามทำ
ครับ
ให้แก่โลกปัจจุบัน นี่คือสิ่งที่สวนนงนุชกำลังพัฒนาไป ข้างหน้า
ครับ
เพื่อที่จะได้เป็นแหล่งเรียนรู้ให้แก่คนไทยทั้งประเทศนะครับ
อืม สิ่งหนึ่งที่ผมตื่นเต้นคืออะไรรู้ไหมครับ สวนไดโนเสาร์หรือหุบผาไดโนเสาร์เนี่ยเป็นอะไรที่อลังการมากเลย ตรงนี้ทำไมคุณโต้งถึงมีแนวความคิดว่าต้องเอาไดโนเสาร์เนี่ยมาอยู่ในสวนตัวเองอะครับ
คือผมพยายามจะให้เด็กมาสวนผม
ครับ
ตอนแรกคุณแม่สร้างสวนสัตว์เล็กๆเพื่อให้เด็กมาเที่ยว ก็มีมานิดหน่อย
ไม่ work
ไม่ work เลี้ยงไปตายไปผมเลยสั่งเลิก
ครับ
ปั้นสัตว์แล้วกัน ผมปั้นไปร้อยกว่าชนิดร้อยสิบชนิดไหม ก็เด็กก็ยังไม่ค่อยมา
ฮะ
เพราะผมถือว่าเขาถ่ายรูปได้อะไรได้ และเป็นแหล่งเรียนรู้ด้วย
ครับ
ลูกน้องบอกว่าคุณโต้งขอปั้นไดโนเสาร์ได้ไหม
ครับ
ว่าเอาไปปั้นไกลๆนะผมผมไม่แน่ใจ ก็เข้าไปปั้นตัวแรกอยู่ไกลเหมือนกัน ก็เห็นคนเดินไปถ่ายรูปกันเต็มเลย ก็เลยไปหาเพื่อนผมซึ่งเป็นวัยรุ่นเนี่ยคุณก๊อฟเนี่ย แก เก่งเรื่องไดโนเสาร์บอกมาช่วยผมด้วยแล้วกัน
ครับ
แกก็เลยคัดไดโนเสาร์ต่างๆ แล้วก็ให้เด็กเราปั้น ให้ได้สเกล
ครับ
ให้ได้สเกลนี่นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะผมมองถึงอนาคตข้างหน้า ว่า ผมตอนนั้นผมคิดอย่างเดียวว่า ทำให้เหมือนสเกลแล้วกัน แล้วทำเยอะเท่าไหร่เนี่ย ต่อไปมันถึงจะมีชื่อเสียง
อืม
แล้วความฝันของผมตอนนั้นเนี่ยไม่ใช่เด็กอย่างเดียวฝันว่าสปีลเบิร์ก ที่สร้าง Jurassic Park วันหนึ่งต้องมาเที่ยวสวนผม
ครับ
แล้วไดโนเสาร์ผมเนี่ยไปสร้างเป็นหนัง
เออ
คิดอยู่เล่นๆอย่างนั้นเพราะผมทำหนังมาก่อน
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยเด็กมาหมด ผมปั้นไม่หยุดเลย ตอนนี้เรามีเกือบ
เยอะมากเลยครับ
สี่สี่ร้อยกว่าชนิดไหมมีเกือบพันตัวละ
โอ้
ที่ ที่เราทำไม่หยุดเนี่ย เพราะผมได้เด็กทั้งหมดอะ ธรรมดาเนี่ยเราต้องให้พ่อแม่เนี่ยพาเด็กมาแล้วเด็กมาดูและเด็กชื่นชอบ
ครับ
และเด็กจะได้เรียนรู้
ครับ
แต่สิ่งที่ผมทำเนี่ยมันตรงข้ามกัน มันได้สองเด้งเลย เด้งแรกคือเด็กเนี่ย บอกพ่อให้พามาดูสวนไดโนเสาร์ที่สวนนงนุชเด็กตัวเล็กๆนะ
ครับ เด็กเนี่ยเป็นคนดึงพ่อแม่มานะ
ดึงพ่อแม่มา
ดึงผู้ใหญ่ผู้ปกครองมา
ถามว่าทำไมเขารู้เพื่อนเขามาก่อนแล้ว
ครับ
ส่งไลน์ให้เขา
เดี๋ยวนี้เขามีโลกโซเชียลนะคุณโต้งนะ เด็กเขาก็จะอวดกันละว่าไปนี่มา
เข้ามาก็ถ่ายส่งไป
ครับ
พ่อแม่ไม่เคยมาเห็นอะไรเลย
เลยต้องมา
ก็ ชอบอีก
ครับ
แล้วก็ได้มาเที่ยวสวนมาเที่ยวอะไร
ผมมีคำถามนอกเรื่องอยู่เรื่องหนึ่งครับ พอดีคุยกันเรื่องสวนมานานแล้ว
ครับ
คำถามเนี่ยครับเป็นคำถามที่ผมสงสัยมากเลย ผมก็เลยเห็นคุณโต้งเนี่ยอยู่ในวงการเกี่ยวกับเรื่องสวน คุณโต้งมีมุมมองเกี่ยวกับเรื่องสวนสาธารณะที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยว่าเป็นยังไงบ้างครับ
สวนสาธารณะนี่คือสวนที่ทุกเมืองเนี่ยต้องสร้าง
ครับ
ให้ผู้คนในละแวกนั้นมาใช้กัน แต่ที่มุมมองของสวนสาธารณะเนี่ย ทุกคนจะโดยมากมองในมุมเดียวกัน
ครับ
คือควรจะเป็นสวนที่กว้างใหญ่ ให้คนไปสามารถออกกำลังกายได้วิ่งได้จ็อกกิ้งได้ และก็มีองค์กรต่างๆอยู่ในสวนนั้นเพื่อให้เขาได้ใช้
ครับ
แต่ที่จริงสวนน้ำเมืองไทยเนี่ย มันเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะ
ฮะ
คือสวนเหล่านี้เนี่ยกลายเป็นสวนที่โดยมากไม่ค่อยมีคนใช้ หรือคนไปกลัวที่จะใช้
ครับ
ผมเองเนี่ยก็ได้ไปทำหลายๆสวนในประเทศไทยเรา
อืม
กับตามเมืองต่างๆที่เขาเชื่อ
ครับ
ในสิ่งที่ทางสวนนงนุชได้ออกแบบและทำให้
ครับ
คือคอนเซปต์ผมเปลี่ยนไปอย่างที่เมื่อกี้บอกครับว่า Pocket Park in the Park
อืม
เมืองนี้เป็นเมืองที่ประชากรไม่เยอะ
ครับ
แต่สวนเนี่ยโอ้โหสามสิบสี่สิบไร่
อืม
ห้าสิบไร่
ฮะ
ผมไปถึงเห็นแล้วผมบอก ตายผมวิ่งเข้าไปเดี๋ยวโดนผีหลอกก็เปล่าเนี่ย แต่
<laughs> ไหนจะเรื่องความปลอดภัย
ผมก็เลย ออกแบบใหม่ว่า
ไหนจะ
โอเคสวนนี้ต้องมีแต่ข้างหน้าเนี่ยเราทำให้เขา
ครับ
นั่นเลยทุกอย่างมาอยู่ข้างหน้าหมด
ครับ
คุณไปคนเดียวคุณสามารถ enjoy ได้
ครับ
ให้สีสันเพิ่ม แสงสว่างเนี่ยเพิ่มให้สว่างมากขึ้นอีก
ครับ
เสาไฟเคยสิบห้าเมตรให้เหลือสักเก้าเมตร
อืม
ให้ถี่ยิบเลย
ครับ
ให้สว่าง เพราะคนเรามีเวลาว่างกันตอนเย็นๆเขามาใช้
อืม
ประเทศจีนผมไปดูเขาเป็นสวนที่ผมดูแล้วบอกกลางวันก็ไม่เห็นมีอะไร
อืม
เขาบอกกลางคืนอยู่มาดูสิ คนเต็มสวนเลยแต่สว่างไสวทั้งสวนเลยแต่สวนเขาไม่ใหญ่
ครับ ครับ อืม
ผมก็พยายามทำอย่างนี้ให้แก่สวนต่างๆคือเลิกคำว่า
ครับ
traditional
ครับ
park ไปสักทีกว่า
ครับ
ผมโชคดีมีคนเชื่อเราเยอะ
ครับ
เราก็ได้ทำสวนอย่างนี้ให้เขาได้ใช้
สุดท้ายแล้วครับคุณโต้งมีอะไรที่อยากจะชวนคนไทยที่แบบลักษณะเหมือนผมอะที่เขารู้จักสวนนงนุชในมุมเก่าๆเนาะทำยังไงที่อยากจะเข้ามาที่นี่ครับ
หน้าที่ผมเนี่ยก็คือทำยังไงทุกคนเนี่ย ได้มาเที่ยวสวนได้มาชมสวนได้มารักต้นไม้
ครับ
ได้พาลูกหลานมาอบรม เพื่อให้รักต้นไม้รักธรรมชาติรักสัตว์
ครับ
ผมทำทุกอย่างเนี่ยเพื่อสิ่งนี้ ทุกคนเนี่ยเข้าใจคำว่าสวนเนี่ย สวนนี่ก็คือสวนผลไม้ สวนปลูกต้นไม้ก็คือสวน
ครับ
เห็นแล้วก็เห็นเลย แต่อย่าลืมคำว่าสวนเนี่ยมันเป็นคำที่ กว้างเหลือเกินแต่ที่จริงกำจัดความจริงๆเนี่ยสวนมันมีหลายชนิด สวนนงนุชเป็นสวนที่ให้ความรู้ ให้ความสวยงามให้ความแปลกใหม่
ครับ
ให้ทุกอย่างแก่ท่าน ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยให้โอกาสแก่เรา ว่ามาชมสวนนงนุชสักครั้งหนึ่งในชีวิต ท่านอาจจะเห็นมาแล้วเมื่อปีที่แล้วก็ได้ แต่ท่านมาดูสวนนงนุชใหม่สิครับเราได้เปลี่ยนใหม่หมดแล้ว สำหรับคนปัจจุบัน สำหรับอนาคต ที่ เราจะได้เกิดความรักต้นไม้รักธรรมชาติ อันนี้สวนนงนุชมีหน้าที่จะทำอย่างนั้น
ครับ
ก็อยากให้ท่าน มาชมให้เราให้โอกาสเราสักครั้งเลยครับ
ครับผม
การเป็นหนึ่งในสิบสวนที่สวยที่สุดในโลกเนี่ย มันเพียงพอไหมที่ทำให้ท่าน คิดอยากมาดูบ้างว่าทำไมเราถึงเป็นหนึ่งในสิบ สวยที่สุดในโลกตามที่เขายกย่องแก่เรา ประเทศไทยของเราอะครับ
สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณคุณโต้งมากนะครับที่มีโอกาสได้มาแบ่งปันมุมมองทำให้ผมมองสวนนงนุชเนี่ยแตกต่างไปจากเมื่อสมัยเด็กๆเลยครับที่มาเที่ยวครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับคุณโต้งครับสวัสดีครับ
ได้ครับ ครับสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับสำหรับสวนนงนุชเป็นอะไรที่ผมไม่ได้มาเกือบสามสิบกว่าปีนะครับก็คิดว่าเป็นรูปแบบใหม่ของการท่องเที่ยวยังไงก็อยากจะเชิญเพื่อนๆทุกคนที่ได้ดูคลิปนี้มาเที่ยวกันนะครับเพราะว่านี่คือหนึ่งในสิบสวนที่สวยที่สุดในโลกนะครับอยู่ที่นี่เองครับสวนนงนุชพัทยาครับผมสำหรับคลิปนี้ก็จบกันที่นี่นะครับสวัสดีครับ